มาเด้อพี่น้องเพิ่งเลิกงาน วันนี้เมนูขอนำเสนอ เมนูที่ชอบมากค่ะ มันคือตำแตงกับขนมป่นพี่น้อง ถ้าข่อยใส่มือเด้อ อันมีปลาทูน้อยกลอยใจนะคะ กินส้มตำ ตำบักแตง <laughs> ขากรรไกรข่อยลั่นปวบเป็นนึงพี่น้อง อันนี้เป็นเมนูที่ชอบมาก เนี่ย ถ้าจะใส่ส่วนต้องส่วนตักสิ ว้าว ชอบพี่น้อง มันได้อรรถรสมากเลยค่ะ ดูสิ ว้าวว้าว มันอร่อยมากค่ะพี่น้อง รอบดึกวนไปนะคะ กับของที่ชอบค่ะ เจ้าของมาข่อยจะเป็นนักเสือพี่น้อง มีคึกคืนนะคะ กินปลาทูพี่น้อง ปลาทูกินกับ เปิดโรงงานขนมปุ้นเนาะพี่น้อง มักแฮง ขนมปุ้น ขนมจีน กดติดตามให้หน่อยนะคะ อยากมีเพื่อนเลิฟๆ